เช็คเช็คถูกทดสอบโหลด1 2 3 4โหลด1 2ขวาตั้งเป็นสองแถวได้ไหมครับมีโต๊ะไม้ดอกไม้จันทร์วางสองข้างนะครับหยิบดอกไม้จันทร์ หยิบดอกไม้จันทร์ซ้ายขวานะครับ เสร็จแล้วท่านวางเสร็จท่านลงบันไดมาด้านซ้ายหรือขวาหยิบของชำร่วยนะครับจะเป็น แก้วน้ำนะครับสารพัดแก้วน้ำสารพัดประโยชน์ ไม่ว่าจะท่านจะกินอะไรใส่ได้หมดนะครับ ถ้าคุณแม่ก็ต้องต่อคิวก่อนนะครับเดี๋ยวรอพ่อของเราคุณสุภาพบุรุษนะครับ ครับก็สำหรับตัวกับผมก็ พิธีการเรายังไม่เสร็จนะครับเรามีพิธีสวดหน้าไฟอยู่นะครับ เวลาประชุมเพลิงเสร็จ แล้วก็เชิญท่าน ไปร่วมรับประทานข้าวปลาอาหารที่บ้านเจ้าภาพประสบแต่ความสุขความเจริญรวมถึงท่านผู้ใหญ่เสถียร และผู้ใหญ่สุดารัตน์แก่นจันทร์นะครับขอให้ท่านประสบแต่ความ
ไปเวลากระสุนดอก